เอาละพี่ซิดพี่บอยเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Chase by Darknet นะก็จริงๆมันเป็นเกมผีนั่นแหละแต่ว่ากูไปดูข้อมูลนะคือมันเป็นเกมผีที่อุดมคติมากๆเลยก็คือเราเป็นหน่วยสวัสดิ์แล้วก็ใช้ปืนยิงผีได้นะ
โอ้
ซึ่งเรารอเกมพันนี้มันนานแล้วนะต่อให้มัน jump scare แต่อย่างน้อยเราก็ยิงมันตายมันก็ใจใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะกด ready แล้วก็สตาร์ทกันเลยดีกว่าพวกเราไหนแลที่ปืนแต่มันให้ปืนพกมันนะเริ่มต้นอาจจะมีปืนให้เก็บปะน่าจะแล้วมั้ง
แต่ต้องเก็บเวลอย่างเดียวนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะถ้ามี sniper ยิงผีอย่างระยะไกลเลย
<laughs> โอ้มีเรื่องด้วย
For reasons still unknown,
โอ้โอ้โอ้ขอดูหน่อยดิ
a spirit ended up making victims
โอ้
at the Paradise Motel.
skip กด
One of the guests to escape.
<laughs> spacebar ค้าง
คีปเปอร์
โอ้ว้าว
ไหนอะปืน
กด M เพื่อเปิด Inventory อ่ะ
ลองกด M
เฮ้ยเนื้อ8 ชิ้นนี่เราหาเนื้อ
เปิด map เฮ้ยนี่ไง
เอาปืนขึ้นมาไงอ๋อ เป็นทหารแต่มาหาเนื้อไม่หาเนื้อที่อื่นมา
เฮ้ย เฮ้ยกระสุนน้อยนะ
5 นัดเองอ่ะ
5 นัดอะ
มันกดอะไรกดอ๋อ
กดเลื่อน
แต่เรามี4 คน20 นัดเลยนะ
เออว่ะค่อยๆยิงไหมกูว่าเจอหนึ่งตัวกลาดหมดแน่เลยพวกเหี้ย
เขาต้องกด reload ก่อนด้วย
เนี่ยเนื้อ
โอ้กูมี10 นัดละ
ทำไมอ่ะ
เก็บกระสุนเมื่อกี้
เก็บ
เฮ้ยเขาแอบเก็บกระสุนตรงโต๊ะ
เฮ้ย
เก็บตัวดิเก็บตัวดิไม่มีอ่ะ
ถ้าเก็บถ้ากระสุนเยอะเดิน
เฮ้ย
กระสุนเยอะเดินนำ
เปิด ประตูกดอีเหรอ
กระสุนเยอะเดินนำไหม
ไอ้เหี้ยแม่ง
มันก่อหลังไอ้เหี้ย
หมดแล้วปืนกระสุนหมดแล้ว
แย่แล้วพวกเรา
ระบม
แย่แล้ว
คนกระสุนเยอะเดินนำ
เกมบอกว่าเหี้ยมีปืนแต่ไม่บอกว่ากระสุนมีแค่นี้ไอ้เหี้ย
เรียกปืนลั่นหมดแล้วกระสุนก็หมดแล้ว
ตอนนี้เหมือนเราเข้ามายังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อมาเอาเนื้อใช่ไหม
ใช่มันเราต้องหาเนื้อไม่รู้หามันไม่รู้จะหาเนื้อทำไม
ใช่เมื่อเนื้อ
อาจจะเป็นเสบียงป่ะเราอดตายมาเหรอ
เฮ้ยนี่อะไร
อะไรอ่ะ
แท่น อาจจะเป็นแท่นวางเนื้อนะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เอา
กูอยู่หน้าประตูล็อบบี้กับพี่บอยเนี่ย
ออกไปข้างนอกดีกว่า
อาจจะต้องขึ้นไปอีกทาง
อะไรอะบอย
เฮ้ยตรงนี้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 
กูได้เดี๋ยวคนเข้าประตู
ไหนตรงนี้ตรงไหน
ตรงไหนพี่พีอยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ข้างนอกข้างนอกข้างนอกนี่ประตูนี้
นี่ประตูอ๋อ
อ๋อนี่ไงทางไป
โอ้โห
อ๋อ
ประตูก็หมดแล้วอ่ะมึง
เออกูบอกว่ามึงเอง
ไม่มีใครมีหรอกตอนนี้
กูโหดมาก
เฮ้ย
กูมีเป็นสิบสิบนัดอะ
เฮ้ยโอ้ผมเจอกุญแ
กุญแจ
เจอเหมือนกัน
จห้อง 105
เจอเหมือนกัน
อยู่ในโถขี้
เฮ้ยนี่กระสุนนี่กระสุนนี่2
เฮ้ยใน
ไหม
กล่องเลย
ไหนวะ
เฮ้ยขอหน่อยกล่องนึง
ขอกล่องหนึ่งฮึบกูได้มากล่องนึงแล้ว4 นัด
ไม่จริง
กูได้มา8 นัดโอเค
โอ้ยมี4 นัด
กูมี19นัดตอนนี้
โอ้ข้างในมีอะไรเต็มเลยนะข้างในอ่ะ
นี่กด E ตรงนี้ได้เลยนี่
วันนี้กระสุนตรงนี้อีก2 กล่องมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยกูเจอกล่องตรงนี้โอ้โห ฟาร์มมึงเอ้ย
โอ้ยได้สู้ได้สู้
ความ
เฮ้ยนี่ไงเนื้อเจอ
เงี้ย
มาเลย
เนื้อแล้ว
เอาหยิบเลยพี่หยิบเนื้อหยิบเนื้อ
พี่หยิบแล้วพี่หยิบไปแล้วพี่หยิบเนื้อมาแล้วต้องหยิบทุกคนป่ะ4 คนน่ะเออ
อ๋อมันได้คนละชิ้นเหรอ
เนี่ย
เอาไว้ฮิวแน่เลยว่ะ
น่าจะใช่นะ
ไม่
เอาเนื้อไปเก็บเอาเนื้อไปเก็บก่อนเปล่า
ไปออกข้างนอกเนี่ยออกข้างนอกพอดีตรงเนี้ย
มันอยากจะ มันอาจจะให้เราเอาเนื้อไปให้ปีศาจกินก็ได้นะ
ใช่เหรอ
8 ชิ้น
อะไรอ่ะกุญแจ
กุญแจอะเก็บกุญแจแล้วกุญแจห้อง204
เก็บเลยพี่พีกุญแจ ผมมี 205
อ๋อต้องเข้าข้างในเหรอ
อะไรบอย
ไอ้เหี้ยมีเมื่อกี้มีแมลงวันบินอยู่ข้างนอกรั้ว
เฮ้ยแมลงวันแม่เนี่ยเหี้ยตัวมันเริ่มไม่สัตว์เลยว้าย
อะไร
jump scare เฉยๆมันกระโดดเข้ามา
ไอ้ตัว
เฮ้ยเข้าไปข้างในก่อน
เฮ้ยมึงเห็น
เฮ้ยนี่ไงใช้จริงด้วยเนี่ยแท่นนี้ข้างนอกพี่บูม
อ๋อ
อะไร
ให้มันได้เอาเนื้อมาวาง
โอเค
อ๋อ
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 โอ้ไปแล้วแท่น
คือมันจะ
Reloading reload
ลากหัวคมๆ
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยใครนั่นน่ะใครโผล่มา
นี่ใครวะไอ้เหี้ยป้า
กูตาย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
พี่บอยโดนดอยไปแล้ว
เอากูไปแล้ว
ไอ้กูกลัวกูกลัวนะกูกลัวนะ
พี่บอยโดนดอยไปแล้ว
เหี้ยมันโดนไอ้บอยไปแล้วว่ะ
ไปแสดงว่าลองรีบยิงมัน
เข้าบ้าน
เฮ้ยกูห้อยคออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มึงมาช่วยกูหน่อย
กระสุนอยู่นี้ อยู่ไหนซึ่งตรงไหนอ่ะพี่กด M ดูได้ไหม
อยู่ไหนวะเมด
มึ
กด M ได้ไหม
งอยู่ใกล้ๆกูอะ
เห็นแล้วกด M ดูกด M ดูได้กดช็อป
ข้างในผีเต็มเลยนะข้างในผีเต็มเลยนะ
กูกำลังตามพวกมาอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยลากหัวคมๆ
Freeze freeze don't move
ไปตัวนี้ตายไม่ได้ที่มันผีหลัก
เฮ้ยตัวนี้ตายไม่ได้
อ๋อก็
ตัวนี้มันผีหลัก
โอ้คุณยาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย แต่ว่าทำให้มันติด
ไม่เก่ง
stun ได้ว่ะไป
โอ้แสบพี่บอยเนี่ยพี่บอย
ว้าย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 
เหี้ยมันเข้าหลังมึงบูมกัน
ว้ายว้ายเหี้ยหมดแม็กกูยิงหมดแม็กนะกูยิงหมดแม็กนะ
พี่บอยลงมาแล้ว
เฮ้ยกูเอาขอเนื้อวางที่ท่านก่อน
ไป
ไปออกไปจากที่นี่ออกไปจากที่นี่เลยออกไปจากที่นี่เลย
go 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 บอก
ไม่เห็นจะเป็นเกมผีได้ฝันตรงไหนเลยวะ
ไปไหน ชั้นสองชั้นสองชั้น
ขึ้นข้างบนได้ข้างบนได้
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองเบเกตชั้นสอง
สอง
ชั้นสองชั้นสองโอเค
หากระสุนหากระสุน
ไอ้เหี้ยกูลากหัวป้าไป20 นัดได้เมื่อกี้ ไป
ไป
เราต้องวิ่งติดกันเว้ย ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปไปไป let's go
พ่อผีมันเอาไปได้
ออกไปข้างนอกไหมไปหาโรงแรมไหม
เป็นนี่ข้างนอกไง ไอ้เหี้ยตกใจหมด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่เนี่ยห้องมันมีห้องพักอยู่ตรงนี้
ผีเต็มเลยมึง
ไปพวกเราวิ่งอย่าหยุด
นี่ไปห้องพักป่ะนี่เห็นไหม
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
มีกุญแจห้องอะไรบ้างอ่ะ
ผมมีกุญแจห้อง105
เอาตัวนี้กระสุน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 
เฮ้ยเข้ามาห้องนี้ก่อน
เปิดประตูก่อนเปิดประตู
เอ้ยมันแอบใต้เตียงได้
เฮ้ย วีบอล
โอ้ แอบใต้เตียงได้ต้องกั้นหายใจด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วกูอ่ะ มันมาแล้ว
เฮ้ยมัน มายิงมันแอบ
กั้นหายใจ
ปิดประตูปิดประตู
ใต้เตียงกั้นหายใจ
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ข้างนอกคนเดียว
กั้นหายใจ
ไอ้
ใต้เตียงมันเช็คใต้เตียง
มัน เจ๊กูมันเจ๊ไอ้ยักษ์มันเอากูไปแล้ว ไอ้
มันเช็คใต้เตียงมาเอาไปบูมไปแล้ว
บูมอยู่ไหน
เช็คอ่ะ
ไอ้มึงที่ไหน
ไม่รู้
กด M ดูกด M ดูพี่บูมอยู่ไหน
ยิงมัน
พี่อยู่ตรงล่างซ้ายสุดด้วยล่างขวาป่ะ
โอ้
เฮ้ยตัวนี้มันเอาตายหรือไงกันไม่ยอมตาย
พี่อยู่จุดเริ่มต้นเกมมาเร็ว
ผมมาแล้ว มาช่วยแล้ว
เฮ้ยเชี่ยให้แม่ตกใจหมดสัตว์
<laughs>
โอเค ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยมีการแง้มมาดูใต้เตียงด้วยแม่มึงตายเกม
ไป ข้างบนข้างบนเก็บกระสุน
เราต้องไปที่เดิมไปที่เดิม
แล้วอีเจ๊มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยบูม
ไม่เป็นไรมันยังไม่กลายร่าง
อ๋อโอเค
ไปกัน
แม่งบินมาใส่กูเชี่ยตกใจหมด
มึงอยู่ไหนอะพี่
อยู่จุดแรกเลย
ว้าว
เอาอ๋อ
โอ้
อีเจ๊
มันยัง
มาข้างนอกแล้วโอ้มาข้างนอก
มันจะกลายร่างแล้วอีเจ๊มันจะกลายร่างแล้ว
เราต้องยิงมันอะตอนมันกลายร่างมันเราสตันมันได้
ทีม
อะไร
ไอพี่อยู่ไหนวะ
มัน
มันโอ้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเหี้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 ย
โอ้ยกูทำลายมันทำลายมัน
ไอพี่บอยโดนเหรออ๋อไม่ใช่
ไม่โดนไม่โดน
โอ้มันเด็กเนื้อ
โอเค
ใครโดน
มันเด็กเนื้ออยู่มันเด็กเนื้ออยู่
มันกินเนื้ออยู่โอเค
กินเนื้ออยู่
ว้าวว้าวว้าว
มันไปยังมันไปยัง
มันกลายร่างแล้วมันกลายร่างแล้ว
พี่บอยมานี่มานี่เข้ามานี่นี่พี่บอย
กูหนีอยู่กูหนีอยู่กูแอบไปเกม
ไอ้โดนแล้ว
ไอ้เจี๊ยบมันเอาไปเก็บไปแล้ว
ไปเกมอยู่ไหน
ยังมันยังไม่วางโอ้ผมอยู่ซ้ายล่าง
ไปเกมอยู่ไหนนะ
ซ้ายล่างเลยพี่
ไปร่างไหนวะ
ผีเยอะจังวะเกมเยี่ยนี่
ซ้ายล่างแบบซ้ายล่างแบบสุดแบบเลยตรงห้องที่พี่อยู่ตอนแรกเลยพี่บอยที่พี่โดน
อ๋อ
โอเค
จับ
โอเคโอเคไป
โอเคโอเคโอเคไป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 
เราอาจจะต้องแบบรีบไปด้วยกันนะ
เฮ้ย
อะไร
กระสุนสปาวที่เดิมว่ะ
โอ้
จะไปยิงมันมันยังไม่ไกลร่างแล้วมึงจะยิง
ไอ้เมย์มันเอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่บอยอยู่ตรงทางกลับของเรา
เบเกตอยู่ทางไหนแล้ววะ
เดี๋ยวเราไปค่อยไปหา
มุมเดินตรงไปเลยเลี้ยวขวา
นั่นแหละพี่ตรงไปเรื่อยซ้ายนั่นแหละ
เออนั่นแหละตรงไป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 นะเออนั่นแหละ
โอเค
มีซอมบี้ข้างหลัง
ป้าบังต้องรีบช่วยด่วนโอเค ลงมาเจ้าหน่วยสวัสด
ต้องตีลังกาถ้าเกิดมันกลายร่างเราอยู่ด้วยกันแล้วช่วยกันลุมยิง
ใช่ช่วยลุมยิงมันนะ พี่เจอกุญแจ ห้อง208
โอ้
อุ้ยกระสุนโอเค
ไปเลยเชี่ย
ใจเย็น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 
ช่วยด้วย
ใจร่มๆพี่ใจร่มๆ
ไปร่มเลย
แม่เปิดมาจับสแกนตรงหน้าเลยกูเกม
โดนชนหน้ามืดอีกแล้ว
มึงอยากเห็นคนตายเออ
เปิดตู้ดูดิมีกระสุนนะ
ว้าย
โดนเกาะ
แม่งเอ้ยเฮ้ยมันมาเหรอ
ไปแล้วแอบใต้เตียง
มาแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยเตียงนี้เต็มแล้ว
กั้นหายใจ
ใจก็เลยใจ
กั้นหายใจ
กูก็หายใจอยู่
ก็ไปใจ
มันใช้ใต้เตียงพี่
มันจะกูกันหายใจอยู่ ไอ้เอาไปกูไปอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรกับเตียงกู ไอ้เหี้ย
โอ้อยู่ไหนเอาอยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลย
โอ้โหอยู่ข้างบนนู้นเลยตรงนี้เลยทุกคน
กำลังไปเอา
ไอ้เหี้ยนี่เรายังไม่ได้ดำเนิน objective เลยนะเฮ้ยโคตรเหี้ยเลย
มียุงอยู่ใกล้เรา
ชิบหายแล้วช่วยกูด้วยกูโดนปิดตา
ว้ายเชี่ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
อ่ะผมโก
กูอยู่ใต้บันไดคอนโด
โอเคกูหา objective กับเบเกตแป๊บนึงนะ
ฝั่งไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยตรงนี้มีเนื้อแน่ร้านขายอาหาร
มีเนื้อบ้านในนี้น่าจะมีอยู่มั้งเนี่ยในห้องเนี้ย
เฮ้ยกูเจอแท่นกูเจอแท่นกูเจอแท่น
ทีม
เฮ้ยนี่ไงเอากระสุน
เอาไอ้กูอยู่ไอพี สวัสดี
สุดนั้นเลยไอ้นี่เนื้อพี่บูมสามเอาสี่อันเลยสี่อันเลย
นี่มันคลังกระสุนว่ะ เออว่ะ กูเจอเนื้อว่ะ
กูเจอแท่นกูเจอแท่น
เห็นเนื้อ
โอเคเนื้ออยู่ตรงไหนไปเก็ตดูแมปดิ
ไป
ถ้าอยู่ที่กู
เนื้ออยู่บนสุดบนสุดโอเค
อยู่ตรง โอเคปาเราไปวางที่แท่นกันดีกว่าผมจำได้อยู่ว่าแท่นอยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยโอเคมัน
จำนะแท่นอยู่ตรงนี้ตรงไปเรื่อย
โอเคได้เลย
ที่กูก็มีแท่นอยู่เหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงแดงแป๊ดเลย
มันมาแล้วพี่
ยิงมันพี่บูมยิงมันยิงมัน
พี่ยิงอยู่พี่อยู่พี่ยิงเชียร์ให้ไปเกตไปแล้ว
บ๊ายบายไอ้ไปวางก่อนวางแท่นก่อน
กูวิ่งตามไปเก็บไปอยู่เดี๋ยวกูช่วยเองเดี๋ยวกูช่วยเองเดี๋ยว
โอเคกูวางให้แล้วกูวางให้แล้วกูวางให้แล้ว
โอเคโอเคพี่ปีมารับผมเลย
เบเกตจะมีเนื้อในตัวใช่ป่ะตอนตายอ่ะ
ไม่มีแล้วมันกินไปแล้ว
ไม่มีมันล่วงไปเลย
มันกินไปแล้วถ้าเราโดนกัดเนื้อจะร่วงไหม
บ้าเอ้ย
วิ่งเบลเนื้อก่อนว่าไงเจ๊
กูอยู่ตรงแท่นนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยถ้ามันโมโหโดนแน่ตรงเนี้ย
เราต้องยอมโดนสักคนพี่บอยต้องยอมคนที่ไม่มีเนื้อต้องยอมโดนนะ
ใช่
ไอ้นี่ไงเนื้อผมหยิบแล้ว
โอเคแล้วกูยอมโดนนะกูไปล่อมันนะ
ใช่ถ้ามันเอาให้พี่บอยเอาเลย
โอเค
ไอ้กูยอมโดนกูอยู่ใกล้มัน
ไป
โอ้โอเคพี่จ่อหน้ามันเลยกอดมันไว้
มึงกอดมันไว้มึงกอดมันไว้เดี๋ยวกูไปกับเบเกตเองกอดมันไว้นะ
กูยิงมันอยู่กูยิงมันอยู่กูยิงมันอยู่เอาเลยเอาเลย
กอดมันไว้พี่กอดมันไว้
กอดมันไว้อยู่
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองตามมาชั้นสองชั้นสอง
ไล่ยิงมันกูไล่ยิงมันอยู่กูไล่ยิงมันอยู่
ตามอยู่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 ไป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 
ไอ้พี่พียิงไม่หยุด
กระสุนมึงเยอะ
จับ นี่ไอ้แก่ไอ้
นี่ไอ้อันนึงตรงนี้อีกอันนึง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่นี่นี่บุ้ม
ไปช่วยพี่พีก่อน
ห้าแล้วห้าแล้วอีกสองอีกสอง
ไปช่วย
ใต้
อีก
ไปหลบ
บันไดเหมือนเดิมอ่ะ
สองอีกสาม
อีกสาม มาเลย เฮ้ย
มันไปกินเนื้อนี่ผมนี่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 
ไปช่วยพี่พีไปช่วยพี่พี
ขึ้นลิฟต์บุ้มขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
เฮ้ย
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ไม่
เล่นศูนย์นี่เหรอเล่นศูนย์นี่เหรอ
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร งงงงงกันแบบ อะไรอะไร
พี่พีอยู่ไหน
ไอ้บอยก็เล่นลิ้นเลยมึงก็เล่นลิ้นเลยอ่ะ
พี่พีพี่พีแล้ว
บนเหลี่ยมบิ๊ก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
พี่พีตามมาพี่มาเอาเนื้อดีกว่า ปล่อยพวกเขาล่อกันไปก่อน
รอไว้นะรอ
ไปยังไปยังไปยังวะ
ไอ้กูยังไม่ได้ไปเลยเรายังเหนื่อยอยู่เลย
ให้พวกเขาล่อกันไปก่อนเราไปเอาเนื้อดีกว่า
มันหยุดแล้ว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 มันหยุดมันหยุดแล้ว
ก็ดี ศูนย์รีบที่ตัวรอดชีวิตชัดๆเลยอ่ะ
ไปมันหยุดแล้วผม
หัวใจเต้นหัวใจเต้น
บอยบอย
เฮ้ยมาแล้ว
บอยไปละ
ไอ้บอยกันเลย ไอ้บอย
ทางนี้พี่
ตาย
ไปทางนี้พี่
ไอ้ยังไงกูตายแล้ว เราก็ไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยผมไม่ได้กลัว
Yes yes double yes เอาตัวรอดเป็นยอดตำรวจ
ช่วยด้วย เจ็ดเลยอันเดียว
อีกอันเดียวอีกอันเดียวทางนี้พี่บอย
ทางไหนวะ
มาคุ้มกันผมทีคุ้มกันเนื้อที เนื้อสุดท้ายอยู่ทางนี้
ไอ้เหี้ยผมได้อยู่ในเล่นไอ้สัส
<laughs> กูออกมาแล้วโว้ย
เนื้ออยู่บ้านหลังแรกเลย
เฮ้ยไอ้บัลล่าบัลล่า
เฮ้ยเจอพี่พีเอาพี่พีไปเป็นตัวรอดกัน
สวัสดี
บัลล่าบัลล่าบัลล่า กำตามสนองกำตามสนอง เปิดลิฟต์ไม่ออกครับเปิดลิฟต์ไม่ได้ลิฟต์ไม่ยอมเปิด
มาช่วยหมูก่อนเร็ว
ไม่แน่ถ้าเกิดเราให้เนื้อมันเสร็จเราอาจจะฆ่ามันได้แบบฆ่าจริงๆก็ได้นะ
เหรอเออจะอย่างนั้นนะกูรอฆ่ามันมึงก็วางกันดิ
พี่มารวมตัวกันมารวมตัวกันเราไปที่เนื้อรวมตัวกัน
ตรงไหนอะ
ตรงไหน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 
เดี๋ยวมาหน้าร้อน
โอเคโอเค
ไหนหน้าร้านละไหนเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงมาตรงมาตรงมานั่นแหละมาตามมาเราไปวางเนื้อกันดีกว่า
เข้าถนน
กำตามสนองไอ้เหี้ย ลิฟต์ไม่ยอมเปิดให้กูไม่ยอมเปิดให้คนช่วยไอ้เหี้ย
ไหน
อยู่ไหนที่วางเนื้ออยู่ไหนพี่พีจำได้ไหม
พี่วางไปแล้วอ่ะอยู่ชั้นบนพี่จำได้อยู่ชั้นบนนะ
งั้นเราก็ต้องรีบขึ้นแล้วล่ะ
นี่ ตามกูมาตามกูมาครูว่ามันอยู่แถวนี้
มันมาแล้ว วิ่งไม่ได้ผลได้ผล
โอ้มันตันมันตัน
ไม่สวยแล้ว ไอ้พวกมันขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไปมันอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยเอาพี่พีเอาพี่พีเอาพี่พีเฮ้ย
มันหายไปแล้วอ่ะ
ผมมาแล้วที่สุดท้ายอยู่ไหนทุกคนกลับไปต้นเกมไอ้ตัวต้นเกมเลยตรงต้นเกมเลย
เอาเลยโอเค
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
ไอ้นี่เจอแล้ว
ไปไหมเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วไปเก็บโยนเลยโยนเลย
วางแล้ว
โอ้โอ้
แล้วไงต่อ
มากินเนื้อแล้ว
จบเลยไหม
ไป อาจจะต้องฆ่ามันต่อนะ
แล้วไงต่อกูเปลี่ยน
ไอ้
โอ
โอ้้
โอ้
มันตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับมัน
เอา
อ้าว
อ๋อตัวแตก
กะ
สลายไม่พูดเลย
<laughs> ตัวแตก
เอา
ไอ้เหรอ
เทสนะ
ทานอสดีดนิ้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กลายเป็นบอส
เฮ้ย
Butcher
จบเหรอ
อาจจะต้องฆ่ามันนะ
โอ้ยเฮีย
ไม่ต้องฆ่ามันจริงด้วยบอสเลือดบอส
โอ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็ไม่น่ากลัวดิ
เฮ้ยมัน บอกว่าผีตัวนี้มองเห็นไฟฉายแล้วก็เสียงเดิน
ปิดมันปิดไฟฉาย
คน
มันอยู่แถวนี้เราต้องหามัน
นี่เฮียตัวเฮียเฮ้ยนั่นน่ะ
เปิด
ไอ้นี่
มีบาเรีย
ไอ้มันมี barrier
เฮ้ยเหี้ยปะ
โอ้คุณพิฆาตคุณพิฆาต
หุ่นพิฆาตสตาร์วอร์
ถ้าเราฆ่ามันไม่ได้มี barrier
ทำไงให้บาเรียหายอะ
ทำไง
จะยิงเรื่อยๆป่ะยิงเรื่อยๆให้ barrier แตก นี่ barrier มันเล็กลงแล้วเล็กลงเรื่อยๆ
เออว่ะเออว่ะ
เออว่ะ
เฮียบาลีเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยผมเจอของบางอย่างมันเป็นลูกออฟสีไฟ
ลูกอมสีไฟ
ไม่แน่ถ้าผมเก็บแล้วเกาะมันอาจจะแตกก็ได้
เออลองดูดิ
ทุกคนดูมันอยู่ป่ะ
ไม่ได้ดูอะ
ดูเออมันอยู่แถวล่างบันไดเบเกตเลย
เรียบร้อยผมเก็บแล้ว
เกตแล้วทำไงได้อะ
โอ้โล่มันแตกจริงด้วยแล้วมันก็มากินผมเลย
รอ
เพราะผมโดนกิน
เฮ้ย
ตายเลยเหรอ
แล้วมันกินแบบกินไปเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาตายเลย
Use the explosive ammo.
ไอ้กด X เปลี่ยนกระสุนได้
เพื่อเปลี่ยนกระสุนเอามันกินอยู่มันกินผมอยู่ต้องกดต้องยิงกระสุนระเบิดใส่ผมให้ผมออก
เฮ้ย นั่นมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้มองไม่เห็นมันกินผมอยู่
กูดึงอยู่กูดึงอยู่กูดึงอยู่ออกมาไปเก็บ
โอ้ออกหนีจากที่นี่แล้ว
ออกมาแล้ว เอ้ยยิงมันได้ป่ะยิงมันได้ป่ะมันสตันอยู่เนี่ย
กูวิ่งไปหาพวกมึงอยู่
กูกำลังไปกูกำลังไปกำลังไปบุ้มตามมัน
ยิงมันซ้ำพี่บอยยิงมันซ้ำนั่นแหละยิงมันยิงมัน
กูยิงมันกูยิงมันกูยิงมันอยู่กูยิงมันเฮ้ยมันมีบาเรียแล้ว
ไปเลื่อนรถแล้วเลื่อนรถแล้ว
มันมีบาเรียอีกแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปเก็บรถไฟใหม่เดี๋ยวผมเก็บให้ทุกคน
โอเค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 กูกลัวแล้ววิ่งไปหา
อยู่กับพี่บอยเลย
ไอ้เหมือนกูเจอออฟอะไรบางอย่าง
บอย
นั่นแหละพี่พีเก็บเลยมันจะปลดเกาะ
เฮ้ยยิงได้ยิงได้กูยิงเรือมันล้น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 
เกาะปลดเกาะปลดเกาะ
ฆ่ามัน
มันอยู่ไหนนี่มันอยู่ไหน
มาอยู่ตรงกูมาอยู่ตรงกู ไอ้เหี้ยเกาะมันมาแล้ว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 
เดี๋ยวกูวิ่งหาให้เดี๋ยววิ่งหาให้
วิ่งหาที่ปลดเกาะเร็วเข้า
โอเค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 
นี่ ไอ้กูกระสุนหมดแล้วนะกระสุนปลดเกราะกูหมดแล้วนะกระสุนในนั่นน่ะ กระสุนในระเบิดอ่ะ
โอเค
เฮ้ยผม
อย่าไปให้มันกิน
เจอที่ปลดเกาะผมเจอที่ปลดเกาะ
เอาปลดอีกปลดอีกอย่าไปอยู่ใกล้มัน
ปวดอีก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 
พี่อย่าไปอยู่ใกล้มันเดียว
ไปเฮียนี
เหี้ยหัวร้อน
่
เรียบร้อยปลดแล้วพี่บุงยิงสตันไว้ก่อนยิงระเบิดสตันมัน
กระสุน ไอ้สตาร์ทมันสตาร์ทมันสตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่อีกรอบอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง โอเคโอเค
ช่วยได้ปะ
ไม่ได้
ช่วยที
ยิงแม่งดิงั้นยิงแม่งเลย
เอาชุบได้ชุบได้แล้วชุบได้แล้วกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ไอพีมึงห้ามไปอยู่ใกล้มันนะกระสุนหมดแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ขึ้นมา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 มา โอเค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 
ดีขึ้นมา อีกไปเก็บเอานั่นไงอยู่ข้างหน้าเอง
เชี่ยข้างหน้าตรงนั้นอะ
โอ้ข้างหน้าเลยกูไปปะ
เดี๋ยวผมวิ่งไป
เราไปเก็บอ่ะเอ้ยเรากูไม่ไปอ่ะต้องให้กูไปต้องให้กูไปต้องให้กูไปกูไปนะกูไป
ต้องให้มันกินคนหนึ่งอ่ะให้มันกินคนหนึ่งไหม
โอ้ยเชี่ยมันวิ่งไปแล้ว
นะ
เชี่ย
ให้มันแดกคนหนึ่งอ่ะ กูเองกูเองกู
มาแดกไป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 เก็บแล้วปลดเก็บแล้วปลดแล้วเรายิงรีบ
ช่วยดิ
burn มันนะรีบ burn มันให้ตายไปเลย เย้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 
ช่วยพี่ก่อน
เชี่ยโอเค
อ่ะพี่พีติดทองตายเลย
เออกูอยู่ในท้องมันเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
โอ้ตายแล้ว
หวังว่าคงจะไม่มีร่างสามนะ โอ้
เอาตายแล้ว
ตายกาก
โอ้
The banishment of Broglatron had been carried out successfully, but his
โอ้
ไม่ฟังครับ
appearance at the Paradise Motel intrigued me.
อ๋อเหมือนเรา
Two spirit attacks that left casualties.
เป็นกำจัดอสูรเนี่ยเหรอ
But our job is not to speculate about the cases, but to eliminate the threats.
ว้าว
So, for today, the job is done.
เอองานเสร็จแล้ว
Hello?
Hello
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Wait, on a ship?
ฮะโอ้ยเฮ้ยไม่
โอ้
<laughs> มีการ jump scare หน่อยๆ
งานต่อไปบนเรือ
โอ้ ต่อไปบนเรือกันหรือวิเลเวล4อย่างนี้ก็ปลดล็อกปืนกระจายเลยดิ เอาเลเวล5หน่อย โอเคพี่ตี้พี่บอยไปเก่งก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Chance by Darknet ของเราก็ไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วว่ามีปืนแต่ก็ทำให้ตกใจมากเลยในช่วงต้นเกมนะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกมันนะรู้สึกมันมือแต่ว่าไอตอนลิฟต์นี่กูเกือบตายเลย
เออ
<laughs> ตอนลิฟต์นี่กูปิดหนีให้บอยโดนเอาไปเลยก็เหี้ยเลยโอ้ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถซื้อกันมาได้นะ Chance by Darknet ก็เป็นเกมที่สนุกดีจริงๆนะแต่ว่ากูบอกเลยว่าการ jump scare โง่ๆแบบเนี้ยต้นเกมมันได้ผลมากเลยเว้ยโคตรได้ผลเลยนะถ้าใครอยากจะเล่นก็มาลองกันดูครับนะมีปืนเหมือนไม่มีนะเกมนี้นะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันแต่ละใครนะครับพวกเราทุกคนก็ขอพูดขอบใจกันไปแต่
ใช่
thank you นะจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือ channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย